สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็จะมา ตอบ คิว แอนด์ เอ นะทุกคน ของโรงเรียน The Essence นะทุกคน เพราะว่าเรียนเกือบจะครบหนึ่งปีแล้วทุกคน ที่ไม่กี่เดือนนี้ ถามกันเลย สวัสดีค่ะยังรู้จักทัมมี่นะคะทัมมี่ชื่อทัมมี่อยู่ป .สี่ อยู่โรงเรียน Essence School นะคะทุกคนเราถึงจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ ที่นี่กันนะคะทุกคน วิวกัน
นี่เรียนวิชาอะไรบ้างคะ
เรียนวิทย์เรียนภาษาไทยแล้วก็ เลขค่ะ แล้วก็แล้วก็อังกฤษ พละ ประมาณนั้น
แล้วเรียนยากไหมคะที่โรงเรียน
เรียนไม่ค่อยยากเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็สนุกมากๆด้วยนะคน ส่วนเรื่องการแต่งกายนะคะ ก็แต่งกายยังไงก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลยนะ แล้วแต่ถนัด เข้าโรงเรียนนะคะจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะทุกคน ก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปแหละทุกคน ก็สำหรับทุกคนที่เข้าใจว่า The Essence School เป็นโรงเรียนอินเตอร์นะคะ ไม่ใช่อินเตอร์นะ เป็นโรงเรียนทั่วไปเลยทุกคน ส่วนเรื่องโรงเรียนนะคะ เข้าโรงเรียนนะคะเก้าโมงเลิกบ่ายสามนะทุกคน ถ้ามีวิชาไหนไม่เข้าใจนะคะ ก็ไปบอกครูแล้วก็ให้นัดครูติวได้เลยติวฟรีเลยค่ะ ห้องของมีนะคะ ประมาณ ยี่สิบ คนไม่เกินประมาณนั้น ส่วนที่โรงเรียนนะคะ ไม่มีโรงอาหารนะทุกคน แต่ว่าอาจจะมีเอาข้าวมาเองหรือว่าก็สั่งอาหารจากที่โรงเรียนที่เขามีแอปให้นะทุกคน ห้องส่วนห้องน้ำนะคะ ทุกคนห้องน้ำก็สะอาดเหมือนอยู่ อยู่ที่ห้างเลยอะค่ะทุกคนคือแบบดีสุด ส่วนที่ทามี่นะคะประทับใจมากๆเลยคือห้องสมุด ห้องเรียนโต๊ะเรียนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็พี่สุทุกคนนะคะ ทามี่นะคะชอบพี่สุมากๆเลย เพราะว่าพี่สุช่วยเหลือได้นะคะ แล้วก็บอกสิ่งที่เราไม่เข้าใจได้ด้วย ถ้าเราไม่เข้าใจในห้องเรียนนะคะ บอกพี่ๆได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็พี่ๆเขาก็จะบอกสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะทุกคน อย่าลืมไปกันนะแต่มิเตเจนทามี่ด้วยอ่ะ นี่ทุกคนที่นี่มีเซเว่นเลยนะชั้นเก้ากับชั้นหนึ่งนะทุกคนได้ของมาแล้วด้วย ส่วนที่จอดรถก็มีให้นะคะ จะมาทาง บี ที เอส ก็ได้ อันส่วนที่นี้นะคะทุกคนให้มี่ทำให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเผื่อทุกคนยังไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงอย่างนี้แล้วอันนี้ประสบการณ์จริงนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe คลิปนี้นะทุกคน บ๊ายบาย